สวัสดีครับคลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ กุหลาบดำไม่หวั่นหากเจอเคียมรัน กุหลาบดำนะครับ เผยว่าพร้อมเผชิญหน้ากับเคียมรัน ผู้ที่เพิ่งเอาชนะน้องโอมานะครับ หากบอสชาตรีและผู้จัดเห็นสมควร เขาก็พร้อมลุยเต็มที่ครับ โดยระบุว่าไหนๆก็มาทางนี้แล้ว ก็ต้องซ้อมหนักกว่าเดิม ฟิตมากขึ้น ตั้งเป้าหมาย จะไต่ไปถึงแชมป์ให้ได้ ผมต้องมุ่งมั่นและตั้งใจให้มากกว่าเดิม เพื่อนๆคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ยูกิโยสะชนะน็อกเพชรดำเพชรยินดีอะคาเดมี่ในยกที่สาม ไฟต์นี้เป็นเพชรดำนะครับ โดนหวดก้านคอลงไปให้กรรมการนับ ก่อนที่ยูกิจะเข้าโจมตีต่อเนื่อง ทั้งหวดขาและออกอาวุธแบบไม่ยั้ง จนเพชรดำหมดแรง กรรมการต้องยุติการชกในยกที่สาม แม้ยูกิจะเป็นแชมป์ไลท์เวทในเควันนะครับ แต่ไฟต์นี้ไม่ใช่การชิงแชมป์ และเพชรดำก็กลายเป็นนักมวยคนที่สี่นะครับ ที่พ่ายให้กับยูกิ ต่อจากเอกพิฆาต เอกมงคล และก้องนภาช่วงหลังเพชรดำฟอร์มตก ชนะเพียงหนึ่งจากสี่ไฟต์เพื่อนๆคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ หลังหมดยกสอง เสี่ยแขกบอกเสือคิมว่านี่คือยกสุดท้ายของการซ้อมที่ทำมาหนักถึงสามเดือน เสือคิมพยักหน้าแล้วลุยสุดชีวิต แม้จะเสี่ยงโดนน็อกหรือโดนสองนับก็ตาม แต่ต้องสู้เพื่อแฟนมวย เราออกไปลุยให้ถูกใจคนดู แม้ว่าคู่ชกจะเก่งมาก จังหวะน็อกไม่มี แต่ผมมั่นใจว่าไฟต์หน้า เสือคิมจะทำตามฝัน ขอบคุณทุกคนที่เชียร์ค่ายพีเค เพื่อนๆคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ หลังจากรถถังและทาคิรุเผชิญหน้ากันครับ คู่มวยที่แฟนๆรอคอยมากที่สุด รถถังปะทะทาคิรุกำลังใกล้จะมาถึง โดยรถถังได้โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก ว่าแรงไม่แรงเดี๋ยวแสดงให้ดู ผมพร้อมแล้วจริงๆ ส่วนด้านทางทาคิรุนะครับ ก็ไม่น้อยหน้า โพสต์แท็กหารถถังว่าฉันพร้อมแล้วมาลุยกัน เพื่อนๆคิดเห็นยังไง คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ